เท็กซัสขอแยกประเทศจากอเมริกาจริงไหม นุชเป็นหนึ่งในคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ที่เท็กซัสแล้วก็อยู่เท็กซัสมา 21 ปีแล้วนะคะ จะมาพูดถึงความจริงของเรื่องนี้นะคะ เท่าที่นุชได้ศึกษามานะคะ จริงๆแล้วนุชก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ แต่พอดีมีพี่ที่คนไทยคนหนึ่งเขาถามมาในกลุ่มไลน์นะคะแล้วนุชก็เลยเป็นห่วงว่าหูยถ้าเป็นจริงจะเป็นยังไงเนี่ยจะมีสงครามหรือเปล่า หรืออะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงมาติดตามคลิปนี้นะคะ นุชไปศึกษารายละเอียดมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงหลังของคลิปนี้นะคะ จะเป็น vlog สำหรับคนไทยในอเมริกาส่วนหนึ่งนะคะ คือหมายถึง vlog ในชีวิตประจำวันของนุชช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามต่อจนจบได้นะคะ หรือถ้าใครจะดูแค่ช่วงแรก สนใจแค่ในช่วงแรกก็ดูช่วงแรกนะคะเดี๋ยวนุชจะพูดถึงนะคะว่าเป็นยังไง ข้อเท็จจริงที่นุชได้มานะคะ ก็มาจากข้อมูลของทหารไทยคนหนึ่งที่อยู่ในอเมริกาเลยนะคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เขาให้แบบทำวิดีโอออกมาดีมากเลยนะคะ ให้ข้อเท็จจริงอย่างแบบแท้ true เลยนะคะ ก็คือเขาไปสัมภาษณ์ขนาดทหารด้วยกันยังไม่รู้เรื่องนี้เลยว่าเท็กซัสจะขอแยก ออกมาเป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วก็จะมีสงครามระหว่างในประเทศกันอะไรอย่างนี้นะคะ คือข่าวในเมืองไทยค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะคะ นุชเห็นแล้วนุชก็ยังตกใจเลย นุชก็รีบถามแฟนเลยนะคะ ว่าจริงหรือเปล่าที่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะนุชเป็นคนที่ไม่ค่อยติดตามข่าวนะคะ แล้วหลังจากที่ได้ดู YouTube ของเขานะคะ เขาแบบ ทำแบบได้เจ๋งมากเลย ก็คือเขาบอกว่า จริงๆแล้วนะคะ เท็กซัสเนี่ย ก็เป็นรัฐที่เป็นใหญ่เป็นอันดับ2ของอเมริกานะคะ แล้วก็ เท็กซัสเนี่ยจะติดกับเม็กซิโก ซึ่งปัญหาตอนนี้ของเท็กซัสหลักๆนะคะ ก็คือคนที่อยู่ที่เม็กซิโกนะคะ เขาพยายามเดินข้ามน้ำ มาตรงฝั่งของอเมริกาของเท็กซัสนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าในช่วงของทรัมป์เนี่ยเขาพยายามจะปิดประเทศในการสร้างกำแพงกั้นนะคะ แต่พอโจไบเดนเข้ามาเขาก็ให้หยุดตรงส่วนนั้นไปแล้วก็เปิดประเทศนะคะ เท็กซัสก็เลยได้รับผลกระทบแบบสุดๆนะคะ เนื่องจากอยู่ติดชายแดนใช่ไหมคะ แล้วแบบคือคนเข้ามาเยอะมากจริงๆนะคะ คือเข้ามาแล้วก็บางส่วนก็เป็น homeless นะคะ แล้วก็ มีปัญหาว่า homeless เข้ามาเยอะนะคะ เจ้าเมืองของเท็กซัสนะคะ เขาก็เลยส่ง homeless เนี่ยนะคะ ไปที่ DC นะคะ เพราะว่า ในส่วนของ DC เนี่ยจะเป็นฝ่ายของโจไบเดน ซึ่งทำให้เจ้าเมืองคนนี้นะคะ ที่เป็น มีอำนาจสูงสุดในการปกครองรัฐเท็กซัสเนี่ยนะคะ ได้ใจจาก ชาวเท็กซัสไปเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่า ทำให้ลดประชากรที่เป็น homeless นะคะ แล้วก็ ให้ทางโจไบเดนที่เขาอยู่ดีซีนะคะ ไปจัดการในส่วนนั้นนะคะทำให้เจ้าเมืองคนนี้เขาได้รับการเลือกตั้งแบบ หลายสมัยติดกันมากเลยนะคะ แล้วเขาพยายามจะปกป้องเท็กซัสนะคะ เขารักเท็กซัสมาก แล้วก็เลยทำให้ เขากำลังจะใช้กำลังทหารนะคะ ที่อยู่ในมือของเขา คือแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีกำลังทหารส่วนหนึ่งที่เป็นของเราเองนะคะ เขาพยายามขอความช่วยเหลือจากโจไบเดนแล้วเรื่องที่ขอกำลังทหารมาช่วยป้องกันชายแดนหน่อยที่คนข้ามเข้ามาเนี่ยค่ะ แล้วโจไบเดนเขาก็deny ปฏิเสธมานะคะทำให้เจ้าเมืองของเท็กซัสเนี่ยเขา ค่อนข้างจะโมโหนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะใช้กำลังทหารในส่วนของเขาเองเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วกำลังทหารตรงนี้ในส่วนของเท็กซัสเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะตอนยามฉุกเฉินหรืออะไร แล้วอาจจะต้อง แบบนุไม่แน่ใจว่าต้องขออนุญาตจากโจไบเดนด้วยหรือเปล่า เสร็จแล้วเขาก็เลยใช้ กำลังทหารของเขาตรงนี้ บอกโจไบเดนไว้ว่าเขาจะใช้กำลังทหารของตัวเองในการปกป้องเท็กซัสแล้วนะคะ ซึ่งทำให้เป็นข้อถกเถียงกันอย่างใหญ่โตนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเท็กซัส จะแยกประเทศออกมาจากอเมริกานะคะ เท็กซัสไม่มีทางทำอย่างนั้นนะคะ ถ้าทำอย่างนั้นถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยฉลาดนะคะ เพราะว่าตรงอีกฝั่งหนึ่งก็เม็กซิโกนะคะ แล้วเราจะมาแยกมาอยู่เดี่ยวๆทำไมนะคะ มันไม่ใช่ความจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวที่เมืองไทยออกนะคะ ถือว่าไม่เป็นความจริงเลยนะคะ เขาอาจจะ ทำให้ข่าวหัวข้อข่าวให้มันดูน่าสนใจนะคะ แต่จริงๆแล้วคนที่อยู่ในเท็กซัสไม่ได้แบบจะรู้สึกว่ากลัวกับสงครามหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันไม่เป็นความจริงเลย ถ้าเขาจะเถียงกันหรือจะอะไรเขาก็จะไปเถียงกันในศาลนะคะ ไม่ได้มา ทำสงครามหรือมีกำลังอาวุธอะไรแยกประเทศอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ อย่างที่บอกนะคะยูทูบเบอร์ที่เขาเป็นทหารด้วย ขนาดเขาไปสัมภาษณ์เพื่อนทหารด้วยกันเองยังไม่มีใครรู้ข่าวนี้เลยนะคะ ว่าเท็กซัสจะแบบมีสงครามหรือแยกประเทศจากอเมริกาใด ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะ ถ้ายังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนุชจะต่อด้วยคลิป ที่เป็น vlog ของวันนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังขับไป กินซูชิหมุนนะคะ ก็เป็นซูชิสายพานนะคะ แล้วก็แยกไปคนละคันกับคุณสาเพราะเดี๋ยวคุณสาก็ต้องไปทำงานต่อเลยค่ะ อันนั้นมันเป็นทางผ่านพอดี ก็เลยขับรถมาคนละคันนะคะ เสร็จแล้วพอกินเสร็จนุชก็คงไปซื้อของที่ H Mart ซื้อพวกของแบบเอเชียนะคะ เข้าบ้านแล้วก็ แวะซื้อกังฟูทีให้ลูกสาวนะคะเขาชอบกินคือร้านนี้ แล้วก็ ก็เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนะคะว่าวันนี้ จะมาแชร์อะไรให้ทุกคนดีนะคะ ก็ส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่วันเสาร์เนี่ยนุชก็จะทำความสะอาดบ้านบ้างเป็นหลัก แล้วก็พยายามจะแบบแต่ละอาทิตย์ก็พยายามจะ organize ในแต่ละจุดของบ้าน เพราะตอนนี้แต่ละจุดของบ้านคือรกทุกซอกทุกมุมทุกลิ้นชักทุกอะไรไม่เคย organize เลยนะคะ ตอนนี้ตั้งใจว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะพยายามหาแต่ละจุดจะ list เอาไว้เลยว่ามีที่ไหนบ้างและอาทิตย์นี้จะเคลียร์จุดนี้จุดนี้หวังว่าจะทำสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอต่อแล้วกันนะคะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ที่ร้านนี้นะคะเขาก็ใช้หุ่นยนต์ในการเสิร์ฟน้ำนะคะ ก็น่าจะเหมือนร้านทั่วๆไปที่เมืองไทยก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ ประหยัดคนงานไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ และนี่นะคะก็เป็นซูชิสายพานนะคะ ก็เหมือนกับที่เมืองไทยค่ะ แต่ว่าเคล็ดลับของนุชกับคุณสานะคะ ก็คือเราจะไม่เอาซูชิที่อยู่ที่สายพานนะคะ เราจะสั่งนะคะ มันจะสดแล้วก็ใหม่กว่านะคะ แล้วก็รสชาติดีกว่าด้วยค่ะ จะไม่แข็งนะคะ นี่ครบ 15 จานนะคะ ก็จะได้ไอ้ที่กิ้งๆตกลงมาเนี่ยนะคะ ของเล่นแถมนะคะ ครั้งนี้อยากได้นะคะ ปกติครั้งอื่นก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ แกะยากมากๆเลยนะคะ ต้องทุบออกมา อันนี้นะคะ มันน่ารักดีอะ มันก็เป็นแบบเหมือนซูชิที่อยู่ในสายพาน แล้วก็จานเขาก็ทำแบบสีแมทกันดี น่ารักดี อันนี้เป็นไข่นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วก็มาต่อร้านขนมอันนี้นะคะ ที่ร้าน 85 นะคะ ร้านนี้แบบเยอะมาก อร่อยมากๆ และที่สำคัญราคาดีนะคะ ราคาถูกกว่าร้านอื่นนะคะ สรุปก็ได้ของโปรดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Jasmine Green Tea Bit Boba นะคะ แล้วก็มาต่อที่ 99 Ranch นะคะ ก็เป็น grocery ของคนเอเชีย ตอนนี้ก็มีของสำหรับ Chinese New Year ขายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ที่ร้านขนมนะคะ สั่งขนมไป เดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้านค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ ครึกครื้นวันนี้ ได้แล้วนะคะ ขนมนุชเรียกว่าขนมตุ่มๆนะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ ข้างในนะคะ เห็นไหมคะ จะมีไส้วานิลาด้วย อร่อยแล้วก็กรอบมากๆเลย เสร็จแล้วก็เดินเล่นนิดหน่อยนะคะ มาดูของน่ารักจุกจิกนะคะ นุชก็เคยซื้อไปนะคะ ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยพวกบ้านต่อแบบเนี้ย นุชซื้อไปเนี่ยแบบว่า 30 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ต่อได้แค่ 10% ก็หมดความพยายามแล้วค่ะ แต่น่ารักจริงค่ะ
ทุกคนวันนี้ไปเดินเล่นหลายที่มากเลยไปคนเดียวนะคะ เพราะปกติแล้ว ลูกสาวนานๆจะ ออกไปไหนด้วยกันทีนะคะ ส่วนเพื่อนคนอื่นเขาก็ส่วนใหญ่วันเสาร์เขาก็ยังทำงานกันนะคะ ก็เดี๋ยวถึง H Mart แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปซื้อของนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ
วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ รีบซื้อแล้วก็รีบกลับดีกว่านะคะ
ทุกคนตอนนี้ซื้อของจาก H Mart เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วว่าจะเอารถไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่ไม่มีฝนเลยนะคะ แล้วรถเลอะมาก เมื่อวานฝนตกนะคะ เดี๋ยวเอารถไปล้างแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าบ้านแล้วค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสอุณหภูมิประมาณ 60 กว่านะคะ ซึ่งถือว่ากำลังดีมากๆใส่แจ็คเก็ตบางๆตัวหนึ่งก็ออกไปได้แล้วค่ะ พอตอนกลางวันเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มร้อนแล้วก็ต้องถอดแจ็คเก็ตนะคะ อากาศเท็กซัสก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ก็มาล้างรถที่เดิมเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ จ่ายเป็นรายเดือน Unlimited ในการเข้ามาล้างนะคะ ก็ล้างฟรีเลยนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะก็จะเป็นแบบว่าพวกดูดฝุ่นฟรีนะคะ ก็คงเหมือนที่เมืองไทยค่ะ โอเค เราก็นี่นะคะ ถ้าเราล้างฟรีเราก็ไม่ต้องแบบมากดเกิดอะไรเลย มันจะ auto นะคะฮัลโหล โอเค แบบนี้ก็เข้าไปเลย แล้วก็นุชก็ขับไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ต้องรอให้เขาแบบบอกว่าเข้าแบบไหนอะไรยังไงทุกครั้ง โอเค แล้วก็โอเค
ชอบที่นี่ตรงให้ฟองเยอะดีนะคะ แล้วฟองเป็นสีสีสวยดี เคยไปบางที่นะคะ ฟองน้อยมาก แล้วแบบพอออกมาแบบไม่ค่อยสะอาดนะคะ แต่ที่นี่ถือว่าโอเคเลยค่ะ
ไหนๆก็ไหนแล้วนะคะ ก็เลย มาดูดฝุ่นในรถด้วยไม่ได้ดูดนานมากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่รถมาล้างไม่เคยดูดเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูดฝุ่นในรถนะคะ เขาก็มีให้ดูดฝุ่นฟรีแบบนี้นะคะ 5 นาทีแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้เหมือนกัน
นุชเข้าใจความต่างเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบมีความแบบว่าทำความสะอาดรถรักรถมากทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะสำหรับนุชคือตรงกันข้ามนะคะ ดูอย่างคนข้างๆนะคะเขามาก่อนนุชตั้งนานเขายังไม่เสร็จเลยตอนนุชออกไปนุชแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> คนอื่นเขาก็ยังแบบ ยังไม่เสร็จกันเลยนะคะ
พอแล้วนะคะ แค่ดูดฝุ่นตรงแค่ทางคนนั่งคนขับคนเดียวนะคะ อันอื่นมันไม่ได้เลอะอะไร แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมานั่งรถนุชนะคะ ส่วนใหญ่ก็นั่งแค่ขับไปออฟฟิศแล้วก็ขับกลับแค่นี้นะคะ ก็เลย แค่นี้พอกลับบ้านดีกว่านะคะ
วันนี้สงสัยที่โรงเรียนนะคะ วันนี้วันเสาร์นะ แต่ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประถมนะคะ สงสัยว่าเขาจะมี งานอะไรสักอย่างนะคะ รถเยอะมากเลยดู ปกติแถวนี้จะไม่รถเยอะอย่างนี้นะคะ จำได้เลยสมัยลูกเรียนแบบประถมนะคะ มันก็จะมีแบบงานอะไรแบบนี้บ่อยๆนะคะ ให้เราต้องให้คนที่เป็นผู้ปกครองต้องไปโรงเรียนค่ะ
ตอนนี้นุชก็ซื้อของจาก Kroger เสร็จแล้วนะคะ ไปซื้อดอกไม้มาเพราะว่าพรุ่งนี้กะว่าจะไปวัดไทยนะคะ ไปถวาย ดอกไม้ให้พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปต่อไปอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปหน้าเลยหรือเปล่านะคะ จะทำเกี่ยวกับ วัดไทยนะคะ จะทำ vlog เข้าไปที่วัดไทยแล้วก็ไปช่วยพี่ๆเขาขายอาหาร ที่วัดไทยในวันอาทิตย์นะคะ ที่วัดดัลลัสนี่นะคะ เขาจะมีขายอาหารทุกวันอาทิตย์ ซึ่งคนเยอะมาก มีแบบฝรั่งเยอะมาก แล้วก็มีคนเอเชีย มีแบบ เยอะไปหมดเลยนะคะ ถ้าใคร สนใจนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาแชร์ข้อมูลอะไรสำหรับแบบ คนไทยที่อยู่ในอเมริกา หรือคนไทยที่อยู่ในเท็กซัสต่อไปในเรื่อยๆในคลิปต่อๆไป แล้วก็นุชจะพยายามทำคลิปที่มันมีสาระประโยชน์มากกว่านี้นะคะ ถ้าใครแบบเบื่อแล้วไม่ชอบดู vlog หรือว่าอยากจะให้นุชทำคอนเทนต์อะไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่านุชแบบไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำอะไรคอนเทนต์อะไรแค่อยากจะแบบทำ YouTube ขึ้นมาช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่อย่างที่บอกนะคะว่า เดี๋ยว ประมาณซัมเมอร์นี้เลยซัมเมอร์ไปตอนช่วง fall นะคะ ลูกสาวก็ไปเรียน college กันทั้งหมด 2 คนแล้ว แล้วนุชก็ จะเหงาๆนะคะ เพราะกลับมากว่าคุณสาจะกลับมาก็ดึกๆนะคะ เพราะฉะนั้นนุชก็อยากจะทำ อะไรที่ จะกั้นความเหงาตรงนี้ไปได้ แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆ หรือข้อมูลดีๆ ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ